ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker15 นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม HoN กับแมตช์พิการขาดขานะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง2-5 นะครับช่วงต้นเกมเลยนะครับ ก็คือเข้ามาตายกันตัว 2 ตัวแล้วก็ออกไปแต่นี้ก็จะเหลือนินจานะครับกับมาลานะครับ กับฝ่ายตรงข้าม 5 ตัวที่ภาษีค่อนข้างดีนะครับ มีตัว stun หลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่มี damage เวทต้นเกมก็เยอะ ตัวที่ skill แรงต้นเกมอย่างเช่นทันเดอร์นะครับผม ยังไงจังหวะนี้ดึงเชือกมา เดินมาดึงเชือกมา stun สวยเรียบร้อยโอ้โหเก็บทันเดอร์ไปได้ได้ไป2ครับทันเดอร์ก่อนตายได้ผ่าเหมือนกัน <laughs> เล่นบนโอ้โหลาแตกไปแล้วหลุดไปแล้วครับ คราวนี้ก็จะเหลือ 2-5 โดยสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้สกอร์ 6 เท่านินจา kill 5 ตาย 1 assist 0นะครับ ก็สามารถส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับผม
I'm there.
มาดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีเป๊ปแม็กมัดโอ้โห FA Thunder นะครับ แล้วก็ Golden Bill stun ดีๆเลยคือ 2 ตัวเป๊ปกับแม็กมัดอะนะ โอ้โห เมื่อกี้เกี่ยวเชือกไม่ถึงครับ
Surprise.
บิงไป ulti ตี เฮ้ย ตีแรงยังวะ เอาเวลมันนำแต่ว่าของมีแค่สนับมืออันเดียวนะครับที่เป็น damage แต่ว่ามันยืนกลางนะครับ แล้วมันก็ 35 เวลมันเลยโดดนิดนึง
Done.
แต่ว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับ เพราะว่า stun เยอะมาก
Lean.
เจอ stun คนละที2ทีก็ตายแล้วแมงมัดเสียบ โอ้โห หลบทันนะผม ยังไงไล่ตีเป๊ปอยู่ เอ้ยแน่อันแน่อันแน่ สลับไปแล้ว โอเค กลับบ้านก่อน
In a flash.
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟนอก เซิร์ฟสิงคโปร์หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็มีชาวต่างชาติด้วยนะครับ มันบอกว่าฝั่งเราอะ
Surprise.
มีฝรั่งแล้วมันออกไปเงี้ยฝั่งตรงข้ามอาจจะมีด้วยนะครับ ปะปนกันไป ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครคนไทยหรือต่างชาติ ต้องดูกันเอาเอง สวย เจอ FA เกี่ยวครับจังหวะนี้ ตายไหมถอยมาก่อน แล้วตรงนี้บวกกันนัวครับ ลาโดนแล้ว ลา โอ้โห เจอทันเดอร์ ulti ผ่าไปหนึ่งเชือกกลับมาว่าไงจังหวะนี้3ตัว โอ้โห ทันเดอร์ผ่าหัวแตก ยากว่ะ ยากมากเกมนี้ นินจาก็บางๆเลือด900 ถ้าเป๊ปกับแม็กมัดมี PK ก็บอกเลยว่า GG นินจาบอกว่า sorry นินจาบอกคนไทยป่ะ ลาบอกคงไทยแน่นอน ถุยไม่ใช่ บอกลาเพื่อนลาบอกขำๆไป นินจาก็ขำครับผม ก็คือต้นเกม damage ทันเดอร์ก็แรงอยู่แล้วนะ ก็คือเอาตรงนะก็คือแค่เป๊ปกับแม็กมัส2ตัวเนี่ยสามารถ kill นินจาได้แล้วนะผมว่านะถ้ามี PK ถ้า kill ไม่ได้ทันเดอร์ก็พาปิดสกอร์ได้อีกทีนึงอ่ะ ก็ยากลำบากหน่อยครับช่วงต้นเกม ต้องมีตัวทองเนี่ยถึงจะแบบว่าอยู่ได้อยู่ดี FA ulti ไปแล้วสวยเก็บ FA ได้ไปก่อนนะครับทันเดอร์ไล่ช็อตอยู่เจอแม็กมัดเสียบจังหวะนี้ทันเดอร์เดินมาผ่าหัวแตกอีกแล้ว อู้ยากว่ะยาก โอ้โหลา 3-1 4-1 เรียบร้อยแตก <laughs> สกอร์9-10ครับฝ่ายตรงข้ามนำครับผม มันยากจริงๆในเกมนี้ ทำไงดี <laughs> ไม่ออก PK กันเหรอแม็กมัดไม่ PK ก่อนเหรอหรือไม่จำเป็นถ้าเป๊ปเข้าไปตันให้ก่อนแม็กมัดยังไงก็เสียบถึงใช่ไหม ก็ตอนนี้เอาเป็นสนับมือนะครับแล้วก็ดูทรงน่าจะเป็นนูสโตนเพราะว่า มันป้องกัน ulti ทันเดอร์ได้ จริงๆ skill ที่มีนูนะก็มีแค่ทันเดอร์นะครับกับ ulti โกลเด้นวิวแค่2ตัวเป๊ปมันสามารถยกใส่ตัวเองได้ครับต่อให้มีนูใช่ไหม FA ไม่มี skill คลิกใส่ตัวเลยแต่ถ้าทันเดอร์ผ่าแล้วเห็นนินจาก่อนเนี่ยเป๊ปกับแม็กมัดมาลุมเนี่ยก็มันก็ตายไงโอ้โหดูดิชีวิตแรกลาแบบหายโคตรไวเลยแบบไม่ได้ขยับเลย ชีวิตแรกตายไวมาก <laughs> ชีวิตที่2อ้าวโดนอีกแล้วชีวิตที่2เอาแล้วครับเป๊ป บิงมา stun โอ้โหเสร็จทันเดอร์
Right away.
ดียังมีลาคอยไปตายก่อนนะเอาสวยครับเก็บแมงมัดไปได้ทันเดอร์โยนยังไง <laughs> ไม่ใช่เป๊ปโยนทันเดอร์มาแต่เหมือนไม่ได้คุยกันไว้ครับ ก็เลยเดินหลกๆ <laughs> นี่มีตันตัดต้นไม้ยันเคไอคิว800 <laughs> ไอ้เหี้ย stun ตัดต้นไม้เพื่อไม่ให้นินจาดึงเชือกมาครับบิงยังไงเอเป๊ป เป๊ปกำลังจะยกครับแต่ว่าวืด เอาว่าลาบอกเรามาเป็นตัวถ่วงนายอีก เดินมาครับเจอทันเดอร์ไหมนี่ เดินลงดีกว่า ดึงเชือกบิงมาอันเนี้ย อ๋อมาเก็บ rune Wind Walk อุ้ยไอ้เชี่ยแม่งเก็บโคตรไวเลยสัตว์ดูดิทุกคนดูนะเมื่อกี้ผมก็ว่ามันทำอะไร ดู ฟึบ rune มา ฟึบเนี่ย ทางที่ไม่เห็น rune นะมันก็เก็บไปก่อน นะได้ rune Wind Walk พอดี
Got it.
ก็ว่าเอ๊ะเมื่อกี้มันทำอะไร <laughs> ตอนนี้สกอร์11เท่าครับ rune Wind Walk เดินมาตามแมงมัดอยู่ แต่ว่าเจอ Golden View ครับจังหวะนี้เอาไง ดึงเชือกมาสตาร์ทเลยแล้วรีบคิวได้อยู่ครับ
I'm there.
เจอแมงมัดเสียบเกือบตายแมงมัดออกตุ๊กตาก่อนเลยวะ เมื่อกี้มันกด ulti ด้วยใช่ไหมแต่ว่าร่างปลอมมันหายไปแล้วจากการแมงมัดเสียบใช่ปะ มันต้องแบบรีบปิดสกอร์ให้ไวที่สุดนะครับ เมื่อกี้ถ้าเบอร์เพอร์โกลเด้นบิลไม่ตายเนี่ย stun สวนได้นินจาตายแทนนะเพราะว่า patch ใหม่เนี่ยมันไม่ต้องปีนขึ้นต้นไม้แล้วแม่ง stun ได้จากพื้นเลยนะครับ แมงมัดมุดอยู่ดึงเชือกมา stun จ้าเอ๋แต่ว่ายังมีเสียบและหนีออกไปได้ โอ้โหตุ๊กตาแม่ง เจ็บๆอันแน่ ดึงเชือกมาไม่โดน นี่ตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับตัวปลอมก็เดินตัวจริงก็เดินอ่ะ มัน control 2ตัวได้พร้อมกันในเวลาเดียวกัน นะเราอาจจะงงหน่อย นะครับมันก็เอาตัวจริงตี creep อยู่เอ้ยตัวปลอมตี creep อยู่ดึงเชือกมาว่าไงเป๊ปอันเน่กลับมาตัวจริงหาแม็กมัดครับ เจอแม็กมัดเสียบว่าไงดึงเชือกมา stun จ้าเอ๋แม็กมัด ตี skill หนึ่งเอ้ยทีเดียว จึ๊กสวยอ่าฮะ งงไปดิ แม็กมัดขำ <laughs> มันเล่นเหมือนเป็นตัวจริงทั้งสองตัวเลยนะ นินจาบอกใจเย็นบอกลาใจเย็นลาเราก่อน โอ้โหล่าง UC ครับกด W โดดขึ้นต้นไม้อยู่ บอกว่ารออุ้ยเป๊ป stun แต่ว่าวืด นี่ยกไม่วืดเกี่ยวเอาโดน FA อันตียัดเลยครับนินจาเดินมายังไง <laughs> ผ่าตัวเองอ๋อนินจามีนูผ่าไม่ได้ก็เลยผ่าตัวเองวิ่งหนี ไอ้เหี้ยมึงจะผ่าปลดหนูให้เพื่อนหน่อยไม่ได้เหรอวะนี่ครับดึงเชือกหลบมายังไงเจอเป๊ปซัน FA เกี่ยวทันเดอร์ผ่าโอ้โหเกือบตายเอาดึงเชือกมาเฮ้ยโอ้โหบิงมานี่ยังไงโอ้ยเก็บโกลเด้นบิวไปได้ครับผมอะไรวะเนี่ยไปเป๊ปมาต่อยโอ้โหกลับมาก่อนนะครับสลับตัวจริงมานี่แล้ว อุ้ยเจอแม็กมัดเสียบยังไงเป๊ปซันดึงหลบได้ตีทันเดอร์เก็บไปหนึ่งยังไงครับเอ้าสลับมา เอ้า เดี๋ยว ขออนุญาตขอโทษที เอ้า สลับไปอ๋อตัวปลอมไอ้เหี้ย <laughs> ตัวปลอม ยังไงครับสลับตัวจริงมาแล้วนี่ขย่มหรออันนายครับผม คือผมกด spacebar spacebar เวลา มันจะโฟกัสตัวจริงใช่ไหม ก็คือผมก็เอ๊ะเอ้าทำไมตัวจริงอยู่นี่แล้วมันได้ kill ไอ้สมาเอาตัวปลอมไป kill <laughs> เอาตัวปลอมไป kill แล้วเพิ่งสลับตัวจริงไป kill แมงมัดนะผม เมื่อกี้อันนายครับ15นะฮะแมงมัดนี่คนต่างชาตินะครับ มันบอกว่าอะไรไม่รู้ครับ แต่คือถ้าเราไม่อ่านอ่ะคนก็จะไม่รู้ว่าเราโง่ไงถ้าเราอ่านผิดนี่คือกูโง่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่อ่าน ให้ทุกคนอ่านกันเอง <laughs> โอเค เอาว่าเกมนี้ได้ลุ้นว่ะ ตอนนี้สกอร์มานำนะครับนินจาคิว17ตาย3 0นะครับผม แต่ตานี้ต้องมีลานะถ้า 15ผมบอกเลยว่างานหยาบแน่
Done.
มีลายังพอรับหน้าไฟให้ก่อนนะครับคอยแบบ รับ skill แรกๆหนักๆให้ก่อน ยังไงครับจังหวะนี้ดึงเชือกมาอันเนี้ย ตัวจริงมึงอยู่ไหนวะเนี่ยตัวจริงอยู่นี่
Right away.
ทันเดอร์ผ่าไปครับ นี่ดึงเชือกมาเอาแมงมัดดีกว่าแมงมัดเสียบสวน ยังไงลา ทีเดียวสวยลาได้อยู่ครับ เป๊ป combo ไป ลากดสะท้อน เจอเป๊ป stun ครับลาตายไปแล้ว นินจาดึงเชือกมาทีเดียวจึกเอ้ยได้อยู่โอ้โหเก็บไป2ลาเกิดมาอีกหนึ่งชีวิตครับผม วิ่งไล่ตามทันเดอร์อยู่ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไหมทันเดอร์ warp หนี
Out of my way.
ดึงเชือกมาตีสวนเรียบร้อยเอาลาตายว่ะเซต FA มาเอา FA ต่อแล้วทีเดียวอุ้ยเฮียตายหมดอีกแล้ว โอ้โหเก็บไปซี่ เมื่อกี้เจโนไซด์แหละแต่แมงมัดเกิดมาก่อนนะครับ
Got it.
คือลาผม เมื่อกี้ตอนทันเดอร์ warp เหมือนมึงคิดอยู่ว่ามึงจะตีหรือมึงจะ skill <laughs> warp ไม่ตีด้วยนะแบบหลกหลกยืนคิดแป๊บหนึ่ง <laughs> ตื่นเต้นเอ้ยเอาไงดีว่ามันจะอะไรดีวะเนี่ยอะไรอย่างงี้
I'm there.
แม็กมันก็พิมพ์อะไรไม่รู้ครับอ่านเอาเองนะครับอ่ะซูมให้ซูมไม่ได้ อ่านเอาอ่านเอา เอาเป็นมือใส่ฟ้านี่ครับผม
Right away.
ตอนนี้แม็กมัดไม่ออก PK นะแต่เป๊ปออกทันเดอร์ได้รี skill แล้วนะ เชี่ยของไวยังว่าทันเดอร์อ่ะก็ไม่ไวไว้17นาทีรี skill ชิ้นแรก บอกว่า คุย <laughs> มันบอกว่าคุยอ่านออกคำเดียว นะฮะโก1บาย1อ่ะ ไออะไรวะไอหมา คิวทีมออบอท เป๊ปแอนทีบีน่าจะย่อมาจาก Thunder เหรอ TB ใครวะเนี่ย TB บอก อะไรสักอย่าง
Right away. Die already!
นี่ไงบอกแล้วให้ตั้งใจเรียนนี่ โตมาโง่เลยเอ้ยไอ้กดวิวอันเนี้ยโดนหนีไปได้ครับ ตอนโดดขึ้นต้นไม้เนี่ยมันไม่เห็นตัวไงก็เลยตีวืด
In a flash.
ไม่รู้ว่าแม่งแพร่มเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้แม็กมัด ไอสัตว์มึงโง่วะเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยไม่ใช่เอาไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย มา
I'm there.
ตีบ้านก่อน นินจาก็เหมือนเล่นคนเดียวนะแต่ว่าก็ต้องมีลาผมว่าตอนนี้ไม่มีลาก็เล่นยาก เอาเลยครับเจอเสียโอ้แตก ไม่ต้องถึง 5-1 ครับ 3-3-1 ก็ตายแล้วนะครับแค่ FA Magmus Golden View เนี่ยก็แพ้แล้วอ่ะ ทันเดอร์มันรอช่วยอันติได้ครับเมื่อกี้เจอทันเดอร์ผ่า2ทีด้วยมั้ง ทีแรกโดนูไงทีที่2ก็เต็มหัว งานหยาบจริงๆครับตานี้ ก็ต้อง buyback กลับมารักษา barrack ให้ได้ดีที่สุด สวยเก็บทันเดอร์ไปได้ตอนนี้วิ่งตามเป๊ปอยู่ดึงเชือกมาโอ้โหกำลังตีครับแต่บิงหลบไปได้ แมงมาบอกเยี่ยม
Rise.
มันบอกให้คิว ให้ค่าทันเดอร์กับเป๊ปเยี่ยม มันบอกว่าให้ค่าไอ้2ตัวนะครับ ตอนนี้ออกมาเป็นมงกุฎสายฟ้า
In a flash.
เอาดึงเชือกมาครับผมตี
Clean.
นิ่มๆตรงนี้มีวอร์ดนะครับเลยเห็น ไอ้แมงมันพูดมากว่ะไอสัตว์เอ้ยเราก็โง่อ่านไม่ออก <laughs> อะไรเลยมันนี่ อ่านเองเนี่ยผม
Out of my way. Right away.
แมงมัดออกเขียวมาแล้วว่า ไม่ออลองขึ้นบ้านลากันนินจาลามันแยกดันอยู่นะฮะ นินจาต้องมาตีบ้านคนเดียวเฮ้ยเป๊ปสานมาครับยก อุ้ยกดอันติ
Done.
ดีแมงมัดวิ่งมาไม่ทันครับแต่ว่าเจอเกี่ยวเสียบ ตายว่ะ หลังๆมาเริ่มงานหยาบครับผม ซื้อเกิดครั้งสุดท้ายเอ้าเฮ้ยซื้อเกิดไปคิวเลย
Right away.
นะครับผมไม่คิดว่ามันจะซื้อเกิดอันนี้คือร่างปลอมมันวิ่งหนีอยู่ครับมันซื้อเกิดปุ๊บสลับไปโบ๊ะบ้าเก็บ FA ไปได้ คุ้มไหมเนี่ยนินจาซื้อเกิดทีสุดท้าย อย่าไปหัวร้อนตามแม็กมัด
I'm there.
น่าจะเก็บเกิดไว้ที่สำคัญนะสวย ว่าไงครับเดี๋ยวเป๊ปเอาเป็นบินวอลครับผมบิงหนีไปดึงเชือกมาตามไล่ตีอยู่ครับ เป๊ปกดขวดแล้วโอ้โหวอล์กหนี ไม่มีถุง
In a flash.
เพราะว่ามันเพิ่งวอล์ก มันเพิ่งซื้อเว้ย เราก็เลยไม่มีถุง อ่ะซื้อถุงแป๊บ ซื้อวอร์ดปากก่อน ปักวอร์ดก่อน จึ๊ก สวย ตอนนี้นินจาพลาดไม่ได้แล้วครับ หมดเกิดแล้ว ผมว่าเมื่อกี้ไม่น่ารีบซื้อเลยครับ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ นะฮะ มันคิวไอ้สองตัวนั้นได้ก็กระแสเกมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ก็ห้ามพลาดแล้ว
In a flash.
มันบอกว่า ฮอนโซ easy อะไรนะ my team play like dog เหรอ DOGS dog แบบว่า หมาหลายตัว
Out of my way.
มี S
I'm there.
อะไรหนึ่งหนึ่งใบหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ อะไรของมึงวะ ควยสับง่ายๆทำไมกูอ่านไม่ออกวะไอ้เหี้ย
Surprise.
ใครอ่านออกก็น่าจะเข้าใจนะครับผม <laughs> ใครอ่านออกแปลฟังด้วย ลาตายแล้วครับ โอเค ได้ป้อมบนไป
Got it.
แมงวันออก อุ้ย โกลเด้นวิว มีเสกไก่แล้วครับ บอกเลยว่างานหยาบแล้วตอนนี้ ถ้าไม่มีตัวทองก็เล่นยากหน่อยอ่ะ มันมี2ตัน 2ตัน มีเสก โอ้โห
In a flash.
หนูไม่ต้องพูดถึงครับ ทันเดอร์ปลดหนูได้ทุก skill นะฮะ ยกเว้น skill 3ที่มันกดใช้ไม่ได้ 1 2 ulti ปลดหนูได้หมดเลย จึ๊กสวย เก็บ FA ไปได้ครับ สลับตัวจริงมาวับกลับบ้านก่อน ไอ้3ตัวนี่แม่งดันบ้านยังไง จังหวะนี้ลาออกเป็นม็อกครับผม
Die already!
ตัน 4ตัวดึงเชือกมาตีเก็บเป๊ปไปได้ก่อนครับ เอาตัวจริงอยู่นี่ ตัวจริงตุ๋ยบ้าน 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 กลับมา กลับมาแล้วครับ ตัวจริง กดขวดมานี่ครับ นี่สวย แลกกันไปครับ ระหว่าง Golden View กับลา เหลือแมงมัดกับทันเดอร์ครับผม ได้ไหม บาแลก มีคนว้าวกรรมการก่อนนะครับ แมงมัด ตอนนี้ 23 นาทีครับ นินจาคิวไป 26 นะครับ ผมตาย 5 ตัว assist 2นะฮะ ลาคิวไป 4 ฝ่ายตรงข้ามครับ คิวคนละ 3 ตัวกับ 4 ตัวนะครับ ก็คือได้คิวกันทุกคน
I'm there.
เอาไงดี มันยังขึ้นบ้านไม่ได้อ่ะ ไอ้แมงมัดแพมอีกแล้ว เธอโหดเกินเรากากเกินนะครับลาบอก
Right away.
นินจาโหดเกินนะแต่ว่าเรามากากเกินแบบรู้สึกแบบว่า ถ่วงนินจาไงไม่รู้ครับลานะ ก็ไม่ไรเล่นไป บอกว่าถ้าขาดลาไปบอกเลยเกมนี้ยังไงก็แย่นะครับลามันยังเป็นตัวชน skill ให้หน่อยอ่ะคือถ้ามันไม่มีใครเลยมีนินจาตัวเดียวอ่ะทุก skill ก็จะเทไปหานินจาตัวเดียวอ่ะมันก็รับหนักไป แต่มีลาเนี่ยอาจจะแบ่ง skill ได้สักครึ่งนึงอ่ะจะไปลุมลากันบ้างอะไรประมาณเนี้ย ขาดลาไปบอกเลยยาก
Surprise!
ก็ลาก็ทำหน้าที่ของมันนะคือตัวแท้งอ่ะ <laughs> ตัวแท้งก็คือตัวรับตีนง่ายๆนะครับผม ก็ทำหน้าที่นั้นให้ได้กัน <laughs> ยืนรับตีนให้ได้นานที่สุด สวย
I'm there. Disappear!
มันก็ออกมงออกม็อกมาตัดบิงให้ก็ยังดี
Yep.
นะครับตอนนี้นินจามาลอยล่างก่อนนะครับผม ล่างปลอมเยอะกว่าครับโอ้โหแต่ทางนู้นก็เอาเหมือนกัน ทางนู้นก็ลอยป้อมเราครับใครจะได้ก่อนนะครับ โอ้ทางนู้น5ตัวครับตอนนี้จังหวะนี้ลาโดน 5-1 ไปแล้ว <laughs> แล้วยังไงชีวิตแรกแมงมัดขยมมา แล้ว แตกครับผม นะนินจากูกลับบ้านมาแล้วมาล้างแค้นให้แล้วลาเพื่อนโอ้โหเก็บไป2เก็บไป3ครับ เจอเกี่ยวอยู่ยังไงเก็บไป4ทันเดอร์ว่าไงดึงเชือกมาเก็บไป5โอ้โห ไอ้ซาดเอาเรื่อง ล้างแค้นให้ลาครับตัวเดียวเก็บหมด5ตัวเลย นะฮะแล้วได้บาแลกด้วย
In a flash.
มันไม่ได้ kill อย่างเดียวมันก็มีกลิ่นใน skill play การเอาบ้านด้วยนะ มันก็ได้บ้านด้วยได้ kill ด้วยครับผม บางคนถ้าเป็นนินจาอาจจะได้ kill เท่านี้แหละแต่สุดท้ายกลับมาแพ้บ้านผมว่าแต่อันเนี้ยมันก็ลอยด้วยแล้วก็ลุกบวกรับด้วยอ่ะ
I'm there.
แมงมัดบนใหญ่เลยนะครับ
Die already!
อ่านเอา <laughs> ด่าเดียวเลยแมงมัด นินจาก็ไม่โต้ตอบอะไรสักคำนะเพราะว่าอ่านไม่ออกเหมือนกู
Right away.
<laughs> ใช่ไหม นินจาบอกกูก็อ่านไม่ออกเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่พิมพ์ภาษาไทยวะนินจาก็ไม่ได้ด่าอะไรกลับนี่ครับผมเพราะว่าอ่านไม่ออก <laughs> โอ้ยใส่ใหญ่เลยครับ
In a flash.
แจกกล้วยใหญ่เลยครับแมงมัด นี่
You can clean.
DOG มันแปลว่าหมาแต่ DOGS ไม่รู้ว่ามันจริงๆมันอาจจะแปลว่าหมาหลายตัวหรือว่า
Right away.
มันแปลได้อย่างอื่นอีกอันนี้ผมไม่รู้ครับนะมันอาจจะหมายความ ได้ว่าอย่างอื่นเพราะว่า บางที คำหนึ่งมันแปลได้หลายความหมายไงอย่างเช่น คำว่าง่ายๆก็คือ คำว่าอะไรวะ
Disappear!
นั่นแหละนะครับ อย่างคำว่าเย็ดเนี่ยมันก็ใช้ได้หลากหลาย คำว่าโอเคมันก็ใช้ได้หลายสถานการณ์หลายความหมาย DOGS อาจจะไม่ใช่แปลว่าหมาหลายตัว หรือว่าอาจจะหมายความว่าอย่างอื่นด้วยก็ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกด้วย โอ้โห จะอิ่มเหรอวะ ยังไง ตันไป มาบิงออกมาแล้ว อุ้ย โอ้โห ไอฝ่ายตรงข้ามหลอยล่าง โอ้โห เพิ่งเห็น ไงครับ นินจาดึงเชือกมาแล้วเก็บโกลเด้นวิวไปได้ก่อนนะครับ ตายก่อนจะโดดขึ้นต้นไม้ทันเดอร์ รีสกิลแล้วไม่ได้ใช้ ตายไปก่อนนะครับผม มีการโหวตเพื่อยอมแพ้ครับ จากฝ่าย 5 ลาออกอะไรออกฮาร์ด ว่าไงแมงมัด แมงมัด มีเขียว มีเขียว มีเขียวเจอม็อกลาตายครับผม แมงมัดนี่แบบปากดีนะ แต่ก็เล่นงั้นๆ เล่นก็แบบกากๆอะ ด่าแต่ทีมตัวเองนะครับแมงมัด PK ก็ไม่ออก โอ้โห ถ้ามึงออก PK มาก่อนตุ๊กตานี่นะ เกมมันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับผม เสือกไม่ออก PK มาจังหวะเป๊ปเปิดเนี่ยเข้าไม่ทัน เป๊ปเปิดซันก่อนเสือกเข้าไม่ทันมันแล้วมาบ่น ลาแม่งถึงสเต็ปลาจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการเอาของมันก็ถือว่าช่วยนินจาได้เยอะนะครับ ออกม็อกออกเสื้อน้ำแข็งอะไรประมาณเนี้ย ออร่าตีสโลอะไรก็ว่านไป ชนให้ตัดบิงให้ โอ้โห สวยงาม ไปกลับบ้านก่อน เหลืออีกบาร์เดียว เติมเลือดแป๊บหนึ่ง มาสลับตัวจริงมาแล้วครับ เจอแม็กมัดเสียบ FA ยิงดึงเชือกออกมาก่อน ปากหวานฟ้าใส่หน้า อันนี้ เจ็บอยู่ ใครซื้อเกิดไม่รู้ครับ นินจากดอันติตีบ้านก่อนครับผม เดี๋ยวอีกบาร์เดียว ตอนนี้เงินเหลือ 9,000 กว่า โอ้ สบายแล้ว จึ๊ก 35 ไปแล้ว ยังไงล่ะ เจอเป๊ปคอมโบ FA เกี่ยว โอ้โห จังหวะนี้ ไม่รอด อีกหนึ่งชีวิต ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> เอาแต่อาจจะได้ เอาเป๊ป <laughs> เป๊ปโยนไปหา FA เฉยอะ โกลเด้นวิวเสกไปครับแล้ว เอ้ยลา เอา <laughs> รอดเฉย รอดได้ไงอ่ะ ดูเนี่ยแม่มาบอกดูดู การบวชยอมแพ้ครับผม นินจาอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้ อยู่นี่ครับเป๊ปสตันตัวปลอม
Out of my way.
นินจาบอกตีบ้านก่อนเว้ยไม่บ้าคิวไม่หิว ไม่หิวเรียบร้อยครับ3ทางแล้ว ออกมาเป็นวิงโบนะครับ ป้ายจบ <laughs> ไม่มันบอกป้ายจบ หรือว่าแม็กมัดมันอาจจะเป็นคนไทยที่พิมพ์ต่างชาติหรือเปล่าวะ <coughs> นะ ไม่รู้เหมือนกันนี่ครับผม หรืออาจจะเป็นต่างชาติจริงหรือปลอมอันนี้เราไม่รู้ นินจาบอกต้องชนะ นะพิมพ์แบบใส่เป็นชุดเลยนะครับบอกไปจบ <laughs> ใส่เป็นชุดเลยแต่นินจาก็ไม่โต้ตอบนะครับ <laughs> น่าจะโง่เหมือนกูนินจา <laughs> ไม่มาก็ใส่อยู่คนเดียวลาก็ไม่ตอบเหมือนกันนะครับลาก็บอกกูก็อ่านไม่ออก <laughs> ไหนเนี่ยเยี่ยมเยี่ยม แมงมัดน่าจะหัวอุ่นๆแหละผมว่า นี่ลาบอกยืนให้ตีเลย เราก็เรียบร้อยครับ GG 25 กลับมาชนะได้นะครับผม อันนาย1ครั้งนะครับ ก็ไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้ว บ๊ายบาย